เราจะเอาอันนี้ไปซ่อนไว้ให้วิกกี้มาหานะ วันนี้เป็นวันอีสเตอร์ของฝรั่งนะคะ ไม่มีไข่ให้มันมาเก็บเป็นแบบประมาณเนี้ย เราไม่ได้เตรียมไข่ไว้ เราก็เลยต้องมาเซอร์ไพรส์ มาถึงมาเคาะเลยทีเดียว โอเค มานะไม่แน่ใจ เราจะ อันนี้จะวางไว้ตรงนี้นะ
I don't know. I have to be really careful.
Happy Easter!
Thank you, Mommy.
Surprise! <laughs>
Nom nom.
Happy Easter นะลูก
A very short one.
Victoria, Happy Easter!
Thank you. Put the ball in the snow.
ดูโอ้โอเค
Yeah.
หนูอยากเล่นลูกบอลเหรอ
Yeah, but I can't open this, Mommy.
โอเค
Help me.
<laughs> เราเซอร์ไพรส์วิกกี้เซอร์ไพรส์ไหมลูก
Yeah.